เฮ้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะฮะมิคกี้เสกรถสวยนะครับ มาเสกหมวกสวยนะครับ กันอีกหนึ่งใบนะฮะสำหรับใบนี้นะครับเป็น AGV Pista GP rr นะฮะรุ่นนะครับอ่ะมาอ่านพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ Morbidelli missano ปี 2020 นะฮะก็ จะบอกว่ามันเป็นคาร์บอนนะ แต่ว่าเขาน่าจะ paint สีทั้งใบนะครับ ก็จะบอกว่าสวยงามมากๆครับ คันนี้ใบนี้นะครับ เคลือบแก้วในสเต็ป Alpha Graphene นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ สวยงามทั้งใบครับ เรียบร้อยพร้อมส่งกลับลูกค้าส่งมาทั้งหมวกเลยทั้งกล่องเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะส่งกลับทั้งกล่องนะครับ เคลือบแก้วไปทั้งหมด 2 ชั้น รวมถึงชิลด้วยนะฮะก็เสร็จสิ้นสวยงามพร้อมที่จะส่งกลับถึงอ้อมกอดของเจ้าของแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะเคลือบหมวกกันน็อกนะครับ ให้เวลานิดนึงครับ หมวกใบหนึ่งผมใช้เวลาประมาณ 2 วัน สวัสดีครับ